รวดเร็ว
รอบรั้วมหาลัย
สวัสดีครับพบกับเรารายการสุโค่ยข่าวอยู่ในเนี้ย
สุโขทั ย
วันนี้เรามาพบกับเช่นเคย ปกติเราจะทำที่ outdoor กันเอ้ย indoor
ใช่เอ้ยอินดอ ร์เออ
ตอนนี้เรามา outdoor แบบบรรยากาศสบายๆลมเย็นๆนะ
ใช่ ร่มรื่นร่มรื่น
วันนี้เรามี3ข่าวเช่นเคยมาฝากคุณผู้ชมทางบ้าน เริ่มจากข่าวคุณตองมีข่าวอะไรบ้าง
การประกวดไอดินธรรมศาสตร์ไอดินวัฒนธรรมของชุมนุมสันทนาการ
ใช่แล้วข่าวคุณม็อบเราเป็นข่าวอะไร
ก็งานฟุตบอลประเพณีครั้งที่ 68 ครับ
ส่วนข่าวของผมก็จะเป็นข่าวกรณีเณรตุ๊ดถ่ายแฟชั่นโซเชียลเน็ตเวิร์กนะ
อืมเพชร
เริ่มก่อนที่ข่าวแรกก่อนข่าวของใครก่อนเลย
ของคุณคอตโต้นั่นแหละ
น่ะ
อ๋อเหรอข่าวเราใช่ไหม
อยากรู้เรื่องตุ๊ด
ใช่
ภาพเณรตุ๊ดที่แท้ก็เป็นแค่แฟชั่นของนักศึกษา ซึ่งเป็นประเด็นฮิตมากในตอนนี้นะซึ่งเนื่องจากที่มีเณรนะใส่ชุด
จีวร
เป็นจีวรใช่เป็นจีวรเหลืองอย่างเงี้ยแล้วก็โพสท่าประดุจเหมือนอยู่ใน
ใช่ไหม
นิตยสารดังโพสลงบนโซเชียลเน็ตเวิร์กนะแล้วก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์มากมายกับคนในสังคมนะบางคนก็เห็นว่าเห็นด้วยบางคนก็บอกว่าเหมาะสมบางคนก็บอกว่าไม่เหมาะสม
ถ้าโว้อย่างนี้เปล่า
มันมีประเด็นอยู่ที่ว่ารูปที่ออกมาเนี้ยเป็นผลงานของนักศึกษาที่ทำเสียดสีสังคมใช่แต่ทีเนี้ยเราก็อยากรู้ว่านักศึกษาอย่างเราๆเนี่ยเขามีความคิดเห็นยังไงนะ
อ้าว เออเออ
ก็ ไปดูกันเลยดีกว่า
ในกรณีนี้ก็ไม่เห็นด้วยนะคะ
ก็รู้สึกว่าเป็นกลางนะเพราะว่า
จริงๆแล้วเราก็รู้สึกเฉยๆ คนที่โดนมองไม่ดีอย่างแรกคือศาสนาพุทธและอย่างที่สองคือคุณเอง คุณสามารถหาวิธีการอื่นได้มากมาย ที่จะนำเสนอด้านมืดของศาสนาพุทธ คุณแค่ต้องการให้ผลงานออกมาโดยที่แบบคุณเหยียบย่ำหัวใจของชาวไทยที่นับถือศาสนาพุทธอยู่หรือเปล่า
มันก็คือเป็นศิลปะอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเราว่าแบบทุกคนสามารถมีศิลปะในการถ่ายทอดเหมือนกันเนอะ
สืบเนื่องจากประเด็นฮือฮาบนโลกออนไลน์ เมื่อมีภาพคล้ายเณรตุ๊ดนุ่งห่มจีวรที่มีการพันและจัดออกมาคล้ายชุดราตรี พร้อมโพสท่าประหนึ่งเป็นนางแบบถ่ายแบบอยู่ตามหน้าหนังสือนิตยสารดัง ถูกโพสต์ว่อนเฟซบุ๊ก ซึ่งชาวเน็ตหลายคนออกมาวิพากษ์วิจารณ์ภาพดังกล่าวว่าเป็นภาพตัดต่อหรือไม่ แต่หลายเสียงก็คาดว่าน่าจะเป็นภาพจริง เป็นยังไงบ้างข่าวของผมเนี่ยมันก็สุโค่ยอยู่นิดนึงนะว่าแต่ข่าวคุณตองเนี่ย
สุโค่ยยิ่งกว่าแซ่บเวอร์สุดยอด
จริงเหรอ
มีการพาดพิง
แซ่บมาก
มีการพาดพิงด้วยนะ
นั่นน่ะสิ
รายการอื่น
โอเค
โอ้ย ก็คือว่าของข่าวตองเนี่ยเป็นข่าวการประกวดดินของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ที่จัดขึ้นเนี่ยเป็นประจำทุกปีเลย แล้วก็ปีนี้เนี่ยคณะวารสารของเราส่งไป2ท่านนี่นะคะ
จริงเหรอ
น้องเทคดิฉันค่ะ <laughs> นิดนึงนิดนึง
อ๋อ ไม่ค่อยจะอวยไม่ค่อยจะอวย
ใช่ไม่ค่อยจะอวยแต่ว่าผู้ชนะเป็นใครเดี๋ยวไปชมภาพข่าวกันเลยดีกว่านะคะ เมื่อเวลา 18 นาฬิกา วันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2555 ที่ลานอินเตอร์โซน ชุมนุมสันทนาการแห่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ได้จัดการประกวด ไอดินกลิ่นวัฒนธรรม ซึ่งเป็นการประกวดดินของมหาวิทยาลัยที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี โดยมีรองศาสตราจารย์ดร.สมชาย ชาคตรการ รองอธิการบดีฝ่ายบริหารงานทั่วไป เป็นประธานเปิดงาน ซึ่งในปีนี้มีผู้เข้าประกวดที่เป็นตัวแทนจากนักศึกษาชั้นปีที่ 1 จากหลากหลายคณะ โดยผู้ที่ชนะการประกวดคณะกรรมการจะคัดเลือกจาก 1. การแสดงความสามารถ 2. ความตรงต่อเวลา 3. การมีไหวพริบในการตอบคำถาม ส่วนคณะกรรมการนั้นจะได้แก่ตัวแทนจากชุมนุมชาวเหนือ ชุมนุมชาวอีสาน ชุมนุมชาวใต้ และองค์การนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เข้าร่วมเป็นกรรมการตัดสิน ซึ่งมีผู้ชนะได้แก่ น้องเหนือแห่งคณะสาธารณสุขศาสตร์ค่ะ นอกจากนี้ยังมีการสร้างสีสันจากการแสดงโชว์ของเหล่าสมาชิกชุมนุมสันทนาการ อย่างเช่นโชว์ Bring the Boys Out ที่เรียกเสียงฮือฮาจากผู้ชมได้อย่างมาก และมีตัวแทนชุมนุมเชียร์จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มาร่วมประชาสัมพันธ์ ฟุตบอลประเพณี จุฬาธรรมศาสตร์ครั้งที่ 68 อีกด้วย อ่าฮะอ่าฮะเป็นยังไงกันบ้าง
แหมก็นิดนึงก็นิดนึง
ก็ดีนะชอบนะฮาอยู่ฮาอยู่
หรอ
ตลกนะแต่ว่างานเนี้ยตลกมากไปดูด้วยตลกมากจริงๆใช่ใช่คนเยอะมาก
ใช่แบบคนนี่แน่นเอียดอ่ะ เดี๋ยวมาแน่นเอียดมากตอนไปทำข่าวนี่หาที่ลงไม่เจอ
ใช่
อ่าค่ะ
ว่าข่าวต่อไปข่าวของคุณม็อบว่าไง
ครับข่าวของม็อบนะครับเรียกว่าเป็นข่าวระดับประเทศเลยทีเดียว
อ่า
นั่นก็คืองานฟุตบอลประเพณีพระเกี้ยวเฉือนโดมทอง1-0ครับไปชมกันเลย
งานฟุตบอลประเพณี จุฬาธรรมศาสตร์ ครั้งที่ 68 จัดที่สนามสุพัชราไสยตั้งแต่เวลา 12 นาฬิกาของวันเสาร์ที่ 25 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา บรรยากาศของงานครื้นเครงมีผู้มาดูคับคั่งล้นที่นั่งถึงอัฒจันทร์ จุดเด่นของงานนอกจากเป็นการแข่งขันกีฬาฟุตบอลแล้ว ยังมีเหล่าเชียร์ลีดเดอร์ เหล่าดรัมเมเยอร์ ทูตกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ จุฬาคทากร ขบวนพาเหรด และการแปลอักษรโต้ตอบระหว่างสองมหาวิทยาลัย โดยการแปลอักษรของฝั่งธรรมศาสตร์ มีการแปลล้อการเมืองของรัฐบาลยุคปัจจุบัน และมีขบวนพาเหรดล้อการเมืองด้วย ผู้มาเข้าร่วมงานเนี่ยมีทั้งศิษย์เก่า ศิษย์ปัจจุบัน และเหล่าคนดังมากมาย ส่วนในส่วนของกีฬาฟุตบอลนั้น ปีนี้เป็นอีกปีที่จุฬาสามารถเอาชนะธรรมศาสตร์ไปได้ด้วยสกอร์ 1-0 โดยนายสมปองสอแลบเป็นผู้ทำประตูชัยพาจุฬาคว้าแชมป์ฟุตบอลประเพณีในครั้งนี้ไปได้ หลังพิธีการแข่งขันจบ ศิลปินจากค่ายเพลงต่างๆ ก็มาร่วมจัดคอนเสิร์ตให้แก่ผู้เข้าร่วมงานฟุตบอลประเพณีที่มีมากมายนับไม่ถ้วน เรียกได้ว่าพื้นที่สนามกีฬาสุพัชราไสยและสถานที่ต่างๆ โดยรอบ เต็มไปด้วยผู้ใส่เสื้อฟุตบอลประเพณี ทั้งสีเหลืองและสีชมพูกันเลยทีเดียว
ค่ะ สวัสดีค่ะ เราอยู่กับสุโค่ยข่าวนะคะ แล้ววันนี้สุโค่ยข่าวก็อยู่ที่งานฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์ครั้งที่ 68 ค่ะ เราจะไปสัมภาษณ์ความรู้สึกของผู้ที่มาร่วมงานกันนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อ ลูกกอล์ฟนะคะ อยู่คณะศิลปกรรมศาสตร์สาขาการละครธรรมศาสตร์ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเกลนะคะ มาจาก คณะครุศาสตร์ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อสีลุงนะคะ มาจากศิลปศาสตร์ธรรมศาสตร์ค่ะ
ค่ะ ชื่อเตยนะคะ มาจากศิลปศาสตร์ธรรมศาสตร์ค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อเบนครับ มาจากคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ
ก็คำถามที่ถามว่าประทับใจในงานก็คงจะเป็นการแปลอักษรนะคะ ก็คือสนุกได้แบบโต้ตอบกันดูเหมือนมีการคิดกันมาก่อน มีความสุขค่ะ ที่ได้ด่ากับจุฬา
ค่ะ ก็มีความสุขที่ได้ชนะธรรมศาสตร์นะคะ
ออกไปค่ะ
เลยไป ค่ะ ก็ประทับใจตรงที่แบบอะไรอะ ตรงแปลอักษรนะมันเหมือนกับได้เสนอแนวคิดของแต่ละมออะไรเงี้ย
มีใครชอบบอลไหมคะ
บอลก็โอนเพียงแต่เราแพ้ไงคะเราก็เลยไม่ค่อยแบบ
ถ้าชนะคงจะ happy กว่านี้อะไรเงี้ย
ไม่ค่อยพูดถึง
อะไรเงี้ย
ค่ะ
แต่นักบอลก็ สู้เต็มที่แล้ว
ก็ชอบแปลอักษรเหมือนกันค่ะ สนุกดีโต้ตอบกันค่ะ
ชอบแปลสอนเหมือนกันครับรู้สึกว่ามันสะท้อนสังคมได้ดีพอสมควร
เดี๋ยวอีกคำถามนะคะ เดี๋ยวถามธรรมศาสตร์ก่อนว่าจะฝากอะไรถึงจุฬาบ้างไหม แล้วก็เดี๋ยวจุฬาจะฝากอะไรถึงธรรมศาสตร์นะคะ
จุฬาคะเราต่อให้เล่นๆนะคะสำหรับปีหน้าแล้ว คุณอย่าหวังว่าคุณจะชนะพวกเราขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะสำหรับจุฬาก็เต็มที่นะคะ ก็ไม่เคยยอมแพ้ธรรมศาสตร์อยู่แล้วค่ะ
ปีหน้าเจอกันค่ะจุฬา
ก็
จุฬาจะต้องชนะอีกแน่นอนครับ
ไม่มีทางอ่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
เป็นที่น่าเสียดายนะครับ ที่ว่าปีนี้เราแพ้
จริง
แต่ไม่เป็นไรเพราะคอนเซปต์ของงานเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ว่าแพ้ชนะครับแต่ที่อยู่ที่ว่าความสามัคคีสมานฉันท์ของสองมหาลัยนั่นเอง
ใช่ เลือดเหลืองแดงกับเลือดสีชมพูก็ยังคงแน่นแฟ้นกันอยู่เหมือนเดิม
แต่แปลอักษรสวยอะชอบ
ใช่จะบอกว่าขึ้นแปลอักษรด้วยปีนี้แล้วแบบเป็นอะไรที่สนุกมากจริง ๆ แบบ เราแบบว่า ปลาบปลื้มอะภูมิใจอะ
รู้สึกว่าเป็นนักศึกษาธรรมศาสตร์เต็มตัวอย่างนี้
ถึงแม้บอลเราจะแพ้แต่ว่าเราขึ้นแปลอักษรแบบอย่างความสนุกสนานอะไรเงี้ยสนุกมากจริงๆ
สุโค่ยข่าวสนับสนุนให้
ปีหน้าก็อยาก
คนขึ้นสแตน
ใช่อยากให้คนขึ้นสแตนกันปีหน้าไปเจอกันที่สแตนธรรมศาสตร์ประตู 5 นะจ๊ะประตู 5 ปีหน้า
โอเค คราวนี้ ก็ต้องมาถึงตัดสินของช่วงนี้แล้วล่ะครับ ว่าใครจะได้เป็นผู้ชนะ
ใครจะได้
ในสัปดาห์นี้
คนที่ไม่เคยได้อย่างเราเนี่ยวันนี้
ใช่
ต้องเป็นวันของฉัน
คุณตองยังไม่เคยได้เลย คุณตองยังไม่เคยได้สุโค่ยข่าวเลยเนี่ย
โอเค งั้นเราขอเชิญ scorekeeper ครับ
ชนะในการ battle สุโค่ยข่าวประจำสัปดาห์นี้ก็ได้แก่ ข่าวงานฟุตบอลประเพณี พระเกี้ยวเฉือนชนะโดมทอง 1-0 ค่ะ ของคุณม็อบนั่นเองขอแสดงความยินดีอีกครั้งด้วยนะคะ
เฮ้ยเจ้าของจักรยานมาแล้ว
หายแล้ว
เย้วันนี้คุณม็อบ
เฮ้ยชนะ
อีกสมัยหนึ่งแล้ว แต่คุณตองไม่เป็นไรยังไม่ต้องเสียใจนะ ยังไม่ต้องเสียใจ
เราจะสู้
<laughs> โอเค
ต้องมีคลิปของคุณตองแน
เราก็ยังไม่ได้เหมือนกันเลย
มั่นต้องวันนั้นต้องเป็นของเรา
ๆ
แต่ยังไงก็สัปดาห์หน้าก็อยากให้ทุกคนทางบ้านลุ้นกันต่อไปว่าสุโค่ยข่าวสัปดาห์หน้าจะเป็นของใคร
บนทางเดินแห่งความฝันนี้
ใช่
นะแต่ว่าตอนนี้หมดเวลาหมดลงแล้วอ่ะเราต้องลาท่านผู้ชมทางบ้านไปแล้วนะก็ช่วงต่อไปก็จะเป็นช่วง
เรามาของไปก่อนแล้วนะ Press News
Press News ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
รวดเร็ว
คุบวงใน
รอบรั้วมหาลัย
สถาบันวิจัยข้อมูลเศรษฐกิจและสังคม IEU เผยการจัดอันดับเมืองที่มีค่าครองชีพสูงที่สุดในโลก ในปีนี้อันดับหนึ่งตกเป็นของเมืองซูริก ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ซึ่งเอาชนะแชมป์เก่าจากปีที่แล้วคือ กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น ที่หล่นลงมาอยู่ที่ 2 แทน ส่วนอันดับ 3 ครองตำแหน่งร่วมกัน คือ กรุงเจนีวาประเทศสวิตเซอร์แลนด์และเมืองโอซาก้าประเทศญี่ปุ่น ส่วนประเทศที่ค่าครองชีพต่ำที่สุดในโลก ตกเป็นของเมืองการาจีประเทศปากีสถาน รองลงมาคือเมืองมุมไบประเทศอินเดีย สำนักงานสมุทรศาสตร์และบรรยากาศแห่งชาติ NOAA ของสหรัฐอเมริกาเผยว่า เศษซากบ้านเรือนรถยนต์ขยะต่างๆ น้ำหนักรวมกว่า 25 ล้านตัน ซึ่งเกิดจากคลื่นยักษ์สึนามิพัดเข้าถล่มญี่ปุ่น เมื่อวันที่ 11 มีนาคมปีที่แล้วนั้น ซากต่างๆเหล่านี้ถูกพัดลงทะเลและยังคงลอยอยู่ในทะเลจนถึงทุกวันนี้ โดยมีทิศทางมุ่งหน้ามาที่ชายฝั่งตะวันตกของสหรัฐอเมริกา ที่รัฐฮาวาย แคลิฟอร์เนีย และวอชิงตัน คาดว่าซากเหล่านั้นจะลอยมาถึงในช่วงปี 2014 ด้านนักวิทยาศาสตร์รับประกันว่าซากเหล่านั้นไม่มีการปนเปื้อนสารกัมมันตรังสีอย่างแน่นอน ความคืบหน้าพระอาการเจ้าชายโยฮัน ฟริโซแห่งเนเธอร์แลนด์ไม่สู้ดีนัก หลังจากทีมแพทย์ซึ่งถวายการรักษาพระองค์ที่ขณะนี้ยังอยู่ในอาการโคม่า โดยแถลงพระอาการล่าสุดว่า พระองค์ได้รับบาดเจ็บที่พระมัทลุงหรือสมองอย่างรุนแรง และอาจจะไม่รู้สึกพระองค์ขึ้นมาอีกเลย หลังจากเหตุการณ์หิมะถล่ม และพระองค์ถูกฝังอยู่ใต้หิมะนานกว่า 25 นาที เมื่อวันที่ 17 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ซึ่งส่งผลให้สมองขาดออกซิเจนนานเกินไป จนเกิดความเสียหายชนิดถาวรดังกล่าว